ชาวราศีมีนในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ถือว่ายังเป็นเดือนที่ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะครับ แม้ว่า ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานหรือการดำเนินชีวิตประจำวันบ้างนะครับ แต่โดยภาพรวมก็ยังถือว่าโอเคอยู่ อาจจะมีบ้างนะครับในช่วงสิ้นเดือนที่จะเจอกับปัญหาแรงๆหนักๆนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น อาการเจ็บป่วยก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องการงานเนี่ย ต้องบอกว่าในครึ่งเดือนหลังนะครับ ถึงจะดีขึ้นนะครับ ครึ่งเดือนแรกน่าจะมีปัญหานะครับ แล้วก็อาจจะมีการเดินทางนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานหรือว่า ต้องไป ทำงานนะครับ จากหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมายนะครับ ในช่วง สัปดาห์สุดท้ายของเดือน ในเรื่องของการเงินเนี่ย ก็ยังมีปัญหาเหมือน สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ รายจ่ายก็ยังคงมีมากมายนะครับ ไม่ค่อยสมดุลกับรายรับหรือรายได้ที่เข้ามา แต่ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยอาจจะพอมีสภาพการเงินที่คล่องตัวขึ้นกว่า ที่ผ่านมา สองสาม เดือนได้เล็กน้อยนะครับ ในเรื่องของความรักเนี่ยก็ต้องถือว่า ยังราบรื่นสลับกับปัญหาไปตลอดทั้งเดือนนะครับ มีทั้งช่วง หวานชื่น มีทั้งช่วง มีปากเสียงหรือว่างอนง้อกัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติของชาวราศีมีนนะครับ ต้องถือว่าเดือนมกราคมนี้นะครับ ความรักก็จะเป็นแบบนี้สลับกันไปตลอดทั้งเดือนนะครับ ดังนั้นเนี่ย เดือนนี้นอกจากในช่วงครึ่งเดือนแรกแล้วก็ต้องถือว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยชาวราศีมีนค่อนข้างที่จะดีนะครับ